ณ กระท่อมเล็กๆ มีสองตายาย อาศัยปลูกถั่วปลูกงาหากินไปวันๆ ตายายเคยเลี้ยงเป็ดไก่ไว้มากมาย แต่ด้วยความแห้งแล้ง จึงขายบ้างกินบ้าง คงมีเพียงไก่อูอยู่สองตัวผัวเมียเท่านั้น
ไม่มีอีกแล้ว สายตาคู่นั้น ที่คอยห่วงใยฉัน ในวันที่เดียวดาย
ตกตอนเย็นวันเดียวกันนั้นเอง แม่ไก่อูก็ให้กำเนิดลูกไก่ถึง7ตัวด้วยกัน ตาบ่นว่า
ลำพังแม่ไก่อูตัวเดียว ก็แทบจะไม่มีอะไรให้มันกินอยู่แล้ว แล้วยังจะลูกของมันอีก
น่าสงสารลูกไก่พวกนี้ที่เกิดมาในเวลานี้จริงๆ
ทุกวันตาจะออกไปหาเผือกบ้างมันบ้างตามประสา ส่วนยายก็เก็บผักตามริมรั้วทำน้ำพริกกิน ในขณะที่ตาจะกลับบ้าน ก็มองเห็นพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ติดกับเชิงเขาในป่า
หลวงพี่มาทำอะไรที่นี่
อาตมาแค่จะเดินทางผ่าน แต่เห็นว่ามืดแล้วอาตมาเลยขอพักอยู่ในต้นไม้ต้นนี้
หากเป็นเช่นนั้น พรุ่งนี้กระผมขอนำอาหารมาถวายนะขอรับ
ก็ตามแล้วแต่จะศรัทธานะโยม
ยาย ยาย วันนี้มีพระมาปักกลดอยู่ริมป่า
แถวนี้ไม่มีใครเลย แล้วพรุ่งนี้พระท่านจะเอาอะไรฉันล่ะ
พรุ่งนี้จะฆ่าไก่อูเพื่อทำแกงให้พระฉัน ยายคิดว่ายังไงล่ะ
ข้าก็คิดเหมือนที่ตาคิดนั่นแหละ
ยายก็อนุญาต บังเอิญแม่ไก่เดินมากินอาหารแถวนี้ก็ดันได้ยิน จึงรู้ว่าพรุ่งนี้ก็ถึงวันตายของเรา คิดจะหนีก็คงทำไม่ได้ จึงคิดที่จะตอบแทนบุญคุณของตายายที่ได้ให้ข้าวให้น้ำ จึงบอกกับลูกๆว่า ตนเองจะต้องตายในวันพรุ่งนี้ ขอให้ลูกๆเป็นเด็กดี จึงเป็นบรรยากาศที่น่าเศร้าสำหรับแม่ไก่และลูกไก่มาก
ลูกจ๋าต่อจากนี้ไป ลูกต้องเป็นเด็กดี เชื่อฟังกตัญญูและทดแทนบุญคุณตายาย พรุ่งนี้แม่ต้องตายกลายเป็นอาหารให้พระฉัน ลาก่อนนะลูก หากชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้เกิดเป็นแม่ลูกกันอีก แม่จ๋าอย่าทิ้งหนูไปหนูอยู่ไม่ได้
พอถึงรุ่งเช้า ตาจัดการแม่ไก่อูไปถวายพระท่านเรียบร้อยแล้ว ลูกไก่เห็นแม่ตัวเองตายก็ใจสลาย จึงได้คิดตายตามแม่ โดยการกระโดดเข้ากองไฟตามแม่ไป และด้วยพลังอธิษฐานที่ลูกไก่ได้อธิษฐานไว้ ก็ไปเกิดเป็นดาวลูกไก่ถึง7 ดวง สุกสกาวอยู่บนท้องฟ้าในยามค่ำคืน เมื่อเราแหงนมองขึ้นไป ก็จะเห็นลูกไก่เรียงรายอยู่อย่างงดงามระยิบระยับ